เปิดตัว OPPO Find N2 Flip สมาร์ทโฟนฝาพับตัวท็อปที่ไทยวันที่ 16 มีนาคมนี้ ก่อนหน้านี้ทาง OPPO ได้เปิดตัว OPPO Find N2 Flip สมาร์ทโฟนฝาพับระดับท็อปรุ่นใหม่ที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับ พร้อมได้เปิดตัวแบบ global เพื่อวางจำหน่ายทั่วโลกแล้วด้วยครับ ล่าสุดทาง OPPO ประเทศไทยก็ได้ประกาศเตรียมเปิดตัวในวันที่ 16 มีนาคมนี้ โดยมีสโลแกนที่ว่า พับที่ดีกว่า OPPO Find N2 Flip เป็นสมาร์ทโฟนจอพับได้ในรูปแบบฝาพับดีไซน์กระทัดรัดกว่าเดิม มีจุดเด่นที่หน้าจอด้านนอก Cover Screen เป็นแบบ AMOLED ขนาดใหญ่ถึง 3.62 นิ้ว เกือบเต็มความกว้างของตัวเครื่องสำหรับดูเวลา การแจ้งเตือนต่างๆ พรีวิวการถ่ายภาพด้วยกล้องหลัง รวมถึงการตอบแชทแบบรวดเร็ว และเปิดใช้งานบางแอปพลิเคชันขณะพับจอได้ด้วยครับ สมาร์ทโฟนจอพับ OPPO Find N2 Flip มีหน้าจอหลักด้านในเป็นแบบ AMOLED ด้วยเทคโนโลยี UTG ขนาด 6.8 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate 120 Hz โดยมีบานพับเป็นทรงหยดน้ำแบบไร้รอยต่อ มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ที่มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และกล้อง ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลใช้ชิปประมวลผล Dimensity 9000 Plus ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ 4 นาโนเมตร ให้แรมมาแบบ LPDDR5 ที่ 8 กิก ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 3.1 ให้มาที่ 256 กิก บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย ColorOS 13.0 การันตีอัปเดต OS นาน 4 ปีเต็ม จนถึงเวอร์ชัน Android 17 พร้อมทั้งอัปเดต patch ความปลอดภัยนานถึง 5 ปีไปเลยครับ ให้แบตเตอรี่มาที่ 4,300 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 44 วัตต์ SuperVOOC อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟนจอพับ OPPO Find N2 Flip มีราคาที่ประเทศจีนเริ่มที่ประมาณ 30,100 บาท ส่วนราคาที่ยุโรปอยู่ที่ประมาณ 35,000 บาท จึงคาดว่าราคาไทยน่าจะอยู่ช่วงนี้ครับ แต่ยังไงเราคงต้องรอดูวันเปิดตัวในวันที่ 16 มีนาคมนี้กันอีกทีนะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ